สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเอิร์ธนะครับ
และผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เออตอนวันนี้ผมก็จะมาเล่น
ใช่ไหม Parkour นะครับ Abandoned City มัน
เออต้นกล้าพูดไปเลย
โอเคก็ map นี้นะครับ จะใช้ Smart Moving Mod นะครับ เดี๋ยวจะให้เอิร์ธเขาใส่ไว้ในข้างใต้ description นะครับ เดี๋ยวไปหามาให้แน่นอน ไม่ต้องห่วง ก็ เริ่มวิดีโอได้เลยครับ เริ่มไปเล่นกันเลยครับ
อันนี้เขาบอกว่าให้คุณ
กด control
ค้างไว้ที่กำแพงนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่านอันนี้ก่อนดิ อ่านนี้ while moving hold tab to even sprint faster หมายความว่าให้ให้คุณวิ่งนะครับ ให้คุณวิ่งนะครับ แบบนี้ครับ แล้วก็กดแท็บมันจะเร็วขึ้นนะครับ แล้วพอ พอปีน พอจะปีนนะครับ เนี่ยครับ กด control แล้วก็กด W แล้วกดแท็บมันจะวิ่งเร็วขึ้นนะครับ โอเคเขาบอกว่า เออ hold shift ให้กด ให้กด shift แล้ว แล้วก็ control แล้วก็ผ่านไปทางนี้ สไลด์หรือเปล่า โอเค มา เดี๋ยว อุ้ย โอเค นี่ ต่อไป ต่อไปคุณ you can hang off off and scale many object เขาเขาหมายความว่าเนี่ย ให้ ให้ปีน ให้ปีนที่มันเป็นสิ่งแบบนี้ ให้ปีนข้างๆนะ control เหมือนเดิมอ่ะ โอ้ fail fail ครับ fail ไม่ใช่ให้ปีนทางนี้ โอเคแล้วนะ ต่อ โดดลงมาเลย อึช hold hold shift then hold space to charge jump หมายความว่าให้กด shift นะครับ โอ้ตก ให้กด ให้กด แล้วก็ space แล้วก็กดเอียง อยากให้เต็ม โอเค อะไรเนี่ย combine things have you you have learned to find way out หมายความว่า ไม่ใช่ละ โอเคเข้าไปไฟมาแล้ว เออ Find the thing you have learned to find way out เขาบอกว่าให้ใช้ให้ใช้วิธีใดวิธีหนึ่งหาทางออกจากที่นี่ เออ แล้วเขาบอกก็บอกว่าจะไม่บอก จะไม่บอกใบให้แล้วนะ ขอ ไว้โชคดี โอเค ก็นี่ไง อือ อ๋อ ต้องกด control ด้วยนี่หว่า ลืมลืม เอ๊ะ control ไปยังเอา อันหนึ่ง ได้แล้ว โอเค ทางนี้จะยากหน่อย เออ ให้กด control เอ้ยเฮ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 ้ยแป๊บนึง ผิดข้าง ผิดข้าง ไม่รู้อ่ะ ไม่ได้ทำอ่ะ โอ้ย นั่นไง ไม่เป็นไร ทำใหม่ก็ได้ เมื่อกี้แม่งตกแม่ง fail เฮ้ยเฮ้ยขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้วเออ ยากพอสมควรนะ smart moving แต่ถ้าเป็น parkour ธรรมดาก็ดีสิวะ เออ โอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้เย่ผ่านแล้ว ทีพีมาเลย เออ ช่าง ต่อต่อ นี่ อยู่ในไล่ใช่ไหม control เหมือนเดิมอ่ะ เหมือนที่เราเคยทำอ่ะ นั่นแหละ แล้วก็ต่อไปเลย shift control แล้วก็วิ่งไปเลย
โอ้โห
กดกด tab ด้วยสิ มันจะได้วิ่ง โอ้ แล้วกด กดแบบ tab แล้วก็วิ่งอ่ะ เหมือนอย่างที่เราทำอ่ะ เฮ้ย เราขึ้นไม่ได้ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ขึ้นไม่ได้วะ เฮ้ยจะบังดิ เฮ้ย มันมีข้างใต้นี้ลืมไหม
Shift Control ไปละ
แล้วก็ tab อ่ะ มันจะได้วิ่งเร็ว
อู้ อึด
กำลังอัดรายการอยู่อ่ะ บอกแม่นายไปก่อนดิ
โอ้เมื่อกี้ก็ แม่บอกครับ
โอ้ยทำไมปีนไม่ได้อ่ะ
ปีนอะไรอ่ะ
เดี๋ยว con control control เอ๊ะเดี๋ยว
Shift ดิ Shift
มันโดดไงวะ เฮ้ย shift
อ้าวลืม
โดด
Shift
อ๋อเดี๋ยว
ค้าง
shift
กระโดดปุ่ม
control โดดปึ๊บ
ได้แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้เราไม่ได้
เขาได้แล้ว
shift control เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ shift โดด ปิ้ว ไม่ได้กัน โอเคได้แล้ว
Shift control ตุ่มได้แล้วครับ
มันก็ยากพอสมควรนะ parkour เนี่ย
โอ้
เราไม่เคยเห็น parkour อะไรยากขนาด
เย้ ผ่านแล้ว อะไรเนี่ยเขาบอกว่า อะไรเนี่ย อะไรนะ Counting bucket will
เราด้วย ดิวะ
do not turn
อันนี้ก็บอกว่า
on
โบ วา broken valve not turn it หมายความว่า มัน
มันอะไร
ท่อมันแตก บอก
มากดเลยนะ
do not turn on กด turn on เออไม่เป็นไร
อะไรอะ
ไม่รู้อ่ะ มาทางนี้ก่อนเถอะ นี่ไงเราหาทางขึ้นละ วันนี้ไม่มีอะไร โอเค ทางนี้ทางนี้